สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าโอ้โหใหญ่มากระดับโลกจริง ๆ ครับ คือเรื่องที่ทางการสหรัฐเนี่ยเขาไปยึด Bitcoin ได้ มูลค่ามันมหาศาลมากนะครับ มากกว่า 1.4 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ
ใช่ค่ะ คิดเป็นเงินปอนด์ก็ราวๆ 1.05 หมื่นล้านปอนด์
ครับ
ค่ะ คือมันเป็นการยึด Bitcoin ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี่มันน่าทึ่ง แล้วก็มันบอกอะไรเยอะมากนะคะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่มันเหมือนไปเปิดโปงเครือข่ายอาชญากรรมที่ซับซ้อนมากๆด้วย
ถูกต้องเลยครับ ตัวเลขนี้มันสะท้อนทั้งขนาดของอาชญากรรมไซเบอร์ในยุคนี้ แล้วก็ความท้าทายเลยนะคะในการติดตามพวกสินทรัพย์ดิจิทัล ปฏิบัติการนี้ถือเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญมาก ๆ ระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหราชอาณาจักร
ค่ะ ร่วมมือกันเพื่อทลายเครือข่าย
ใช่ค่ะ เครือข่ายที่เขากล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังการหลอกลวงคริปโตเคอเรนซีครั้งใหญ่เลย แล้วที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ
อะไรครับ มันมีการเชื่อมโยงไปถึงการบังคับใช้แรงงานด้วยค่ะ
ฮะ บังคับใช้แรงงาน
ใช่ค่ะ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นทาสยุคใหม่เลยก็ได้นะคะ
โหดร้ายมากนะครับเนี่ยสำหรับข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากพวกรายงานข่าวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการดำเนินการทางกฎหมาย แล้วก็การคว่ำบาตรที่ทางการทั้งสองประเทศเขาประกาศออกมา
ค่ะ
เป้าหมายการคุยของเราวันนี้ก็คือ ไม่ใช่แค่เล่าว่าเออเกิดอะไรขึ้น แต่เราจะพยายามเจาะลึกทำความเข้าใจถึง แบบขนาดโครงสร้างของปฏิบัติการเนี้ย
ค่ะ
ใครอยู่เบื้องหลังกลไกเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใครคือคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นตัวการหลัก แล้วกลไกหลอกลวงที่ใช้เนี่ย มันเป็นยังไงมันไปเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ การบังคับใช้แรงงานได้ยังไง
อืม แล้วเงินที่ได้ไปเนี่ย มันถูกเอาไปฟอกยังไงบ้าง
ใช่ครับ แล้วความร่วมมือระหว่างประเทศมันสำคัญแค่ไหนในการจัดการเรื่องนี้
โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ขนาดของการยึดทรัพย์สินก่อนเลยดีไหมคะ
ดีเลยครับ
อย่างที่บอกไปตอนต้น Bitcoin ที่รัฐบาลสหรัฐยึดได้เนี่ยมูลค่ากว่า 1.4 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
หรือถ้าคิดเป็นจำนวน BTC นะคะ ก็ประมาณ 127,271 BTC
127,000 กว่า BTC
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้มันแบบใหญ่จนแทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ มันทำให้ปฏิบัติการนี้กลายเป็นการทลายเครือข่ายทางการเงินครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลย
แล้วก็แน่นอนเป็นการยึด Bitcoin ครั้งใหญ่สุดเท่าที่เคยมีมา
ถูกต้องค่ะ อันนี้มันบอกเราชัดเจนเลยว่า อาชญากรรมที่ใช้คริปโตเป็นเครื่องมือเนี่ย มันสร้างความเสียหายได้มหาศาลจริง
มันไม่ใช่แค่แบบแฮ็กเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือหลอกกันเองแล้วนะครับ นี่คือระดับองค์กรอาชญากรรมใหญ่เลย แล้วใครล่ะครับที่ถูกชี้ว่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องใหญ่ขนาดนี้
บุคคลที่ตอนนี้ถูกเพ่งเล็งหนักๆเลยนะคะ แล้วก็ถูกตั้งข้อหาในสหรัฐแล้วด้วยคือ นายเฉินจื้อค่ะ ชื่อเชนซี
เฉินจื้อ
ค่ะ เขาเป็นคนที่น่าสนใจมาก เพราะว่าถือสองสัญชาติเลยค่ะ ทั้งสหราชอาณาจักรแล้วก็กัมพูชา
อ้าวเหรอครับสองสัญชาติเลย
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัทที่ใหญ่มาก ชื่อว่า Prince Group
Prince Group ข้อกล่าวหาหลักๆ ที่เขาเจอคืออะไรครับ
ที่ศาลนิวยอร์กนะคะ ข้อหาหลักๆ เลยคือ การสมรู้ร่วมคิดในการฉ้อโกงทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เรียกว่า wire fraud conspiracy นะคะ
ครับ
แล้วก็อีกข้อหาคือการฟอกเงินหรือ money laundering conspiracy ค่ะ
โห ทั้งฉ้อโกงทั้งฟอกเงินเลย การที่เขาถือสองสัญชาติ แล้วก็มีกลุ่มบริษัทใหญ่เป็นฉากบังหน้าเนี่ย มันดูซับซ้อนจังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วสถานะเขาตอนนี้เป็นยังไงครับ จับได้หรือยัง
ข้อมูลล่าสุดที่เรามีนะคะ คือในเฉินจื้อเนี่ยยังหลบหนีอยู่ค่ะ
อ้าว ยังหนีอยู่
ใช่ค่ะ แต่ว่าทางการทั้งสหรัฐทั้ง UK เนี่ยเขาก็ดำเนินการทางกฎหมายไปแล้ว แล้วก็ออกมาตรการคว่ำบาตรแล้วด้วย ซึ่งถ้าหากเขาถูกจับกุมได้ในอนาคต แล้วศาลตัดสินว่าผิดจริงตามข้อกล่าวหาทั้งหมดนะคะ โทษสูงสุดที่อาจจะได้รับเนี่ยรวมกันคือจำคุกถึง 40 ปีเลยค่ะ
40 ปี โห แสดงว่าทางการมองว่านี่เป็นคดีที่ร้ายแรงมาก
Prince Group เนี่ยนะคะ เขาถูกนำเสนอภาพลักษณ์ว่าเป็นกลุ่มบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่เลยค่ะ มีฐานดำเนินงานหลักๆ อยู่ที่กัมพูชา ถ้าเราลองเข้าไปดูเว็บไซต์เขาหรือข้อมูลที่เขาเผยแพร่นะคะ ก็จะเห็นว่าเขาอ้างว่าทำธุรกิจหลากหลายมาก
เช่นอะไรบ้างครับ
ตั้งแต่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ บริการทางการเงิน ไปจนถึงบริการสำหรับผู้บริโภคต่างๆ คือดูเผินๆเนี่ยก็เหมือนกลุ่มทุนใหญ่ๆทั่วไปที่ประสบความสำเร็จนะคะ
แต่ความจริงที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐหรือ DOJ กล่าวหานี่มันคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยค่ะ DOJ สหรัฐไม่ได้มองแค่นั้นเลย เขากล่าวหาว่า Prince Group เนี่ยแท้จริงแล้วคือหนึ่งในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ใช่ค่ะ เป็นองค์กรที่ดำเนินการหลอกลวง แล้วก็แสวงหาประโยชน์อย่างเป็นระบบมาก ๆ ซึ่งข้อกล่าวหานี้มันก็เลยนำไปสู่การที่ทั้งสหรัฐและสหราชอาณาจักรประกาศคว่ำบาตร Prince Group อย่างเป็นทางการเลย ระบุชัดเจนว่าเป็นองค์กรอาชญากรรม
ถือเป็นการส่งสัญญาณที่แรงมากนะครับ
แรงมากค่ะ
การมีธุรกิจใหญ่ ๆ แบบนี้บังหน้า มันทำให้การทำงานผิดกฎหมายมันง่ายขึ้น หรือว่าตรวจสอบยากขึ้นยังไงบ้างครับ
มันทำให้ซับซ้อนขึ้นมากค่ะ จริง ๆ เพราะว่าเขาสามารถใช้โครงสร้างบริษัทที่ดูเหมือนจะถูกกฎหมายเนี่ยมาอำพรางธุรกรรมต่างๆ ได้
อ๋อ เข้าใจครับ
หรือใช้สร้างความน่าเชื่อถือในการเข้าถึงทรัพยากร หรือเข้าหาคนอื่น ๆ ได้ง่ายขึ้น แต่ในขณะเดียวกันนะคะ การมีตัวตนที่ชัดเจน มีบริษัทใหญ่โตแบบนี้ พอมีหลักฐานเพียงพอมันก็ทำให้ตกเป็นเป้าของทางการได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน
ก็น่าว่าเป็นดาบสองคมนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ลองมาดูเรื่องกลไกการหลอกลวงที่เครือข่ายนี้เขาใช้กันดีกว่าค่ะ ว่าเขาสร้างความเสียหายมหาศาลระดับนี้ได้ยังไง
ครับ ผ่านโซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะโซเชียลมีเดียแอปหาคู่หรือแพลตฟอร์มอื่น ๆ จากนั้นก็เริ่มสร้างความสัมพันธ์ก่อนเลยค่ะ สร้างความไว้วางใจ พอเหยื่อเริ่มเชื่อใจแล้ว ค่อยๆ เสนอเรื่องการลงทุนในคริปโตเคอเรนซี
อ๋อ มาแนวนี้
ใช่ค่ะ โดยให้คำสัญญาว่าจะได้ผลกำไรสูงลิ่วเลยนะ ได้เร็วด้วย พอเหยื่อหลงเชื่อก็จะถูกโน้มน้าวให้โอนเงิน หรือโอนคริปโตเนี่ยไปยังบัญชีหรือ wallet ที่เครือข่ายนี้เขาควบคุมอยู่
ฟังดูคล้ายๆกับพวก Pig Butchering Scam หรือหลอกรักออนไลน์หลอกลงทุนที่เราเคยได้ยินบ่อยๆ นะครับ
คล้ายกันค่ะแต่
แต่นี่มันคงไม่ใช่แค่คนสองคนทำกันเองใช่ไหมครับ อะไรที่ทำให้มันกลายเป็นปฏิบัติการระดับแบบอุตสาหกรรมได้ขนาดนี้
จุดที่ต่างและน่ากลัวมาก ๆ คือขนาดและโครงสร้างพื้นฐานค่ะ มีการกล่าวหาว่าบริษัทในเครือข่ายของนายเฉินจื้อเนี่ยนะคะ ได้ลงทุนสร้างแล้วก็ดำเนินสิ่งที่เขาเรียกว่า ศูนย์ปฏิบัติการหลอกลวง หรือ Scam Compounds นะคะ
ศูนย์ปฏิบัติการหลอกลวง
ใช่ค่ะ สร้างขึ้นมาอย่างน้อย 10 แห่งทั่วประเทศกัมพูชาเลยนะคะ
10 แห่ง
ใช่
ในกัมพูชา
ค่ะ แล้วศูนย์พวกนี้ไม่ใช่แค่ห้องเช่าเล็กๆนะคะ แต่เป็นอาคารหรือพื้นที่ขนาดใหญ่เลยที่ออกแบบมาเพื่อรองรับคนทำงานจำนวนมาก แล้วก็มีระบบการจัดการเพื่อให้เข้าถึงเหยื่อได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
โห สร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติการเลย ฟังดูเหมือนโรงงานผลิตการหลอกลวงเลยนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วเครื่องมือที่ใช้ล่ะครับ มีอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นอุตสาหกรรมบ้าง
มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแบบเต็มที่เลยค่ะ มีการระบุว่าเขามีการจัดหาหมายเลขโทรศัพท์มือถือเป็นล้านล้านหมายเลขเลยนะคะ
ล้านเบอร์
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการตั้งสิ่งที่เรียกว่าฟาร์มโทรศัพท์หรือ phone farms ขึ้นมาด้วย ในเอกสารของศาลที่สหรัฐนะคะ เขามีการยกตัวอย่างฟาร์มโทรศัพท์แค่ 2 แห่งเท่านั้นเองนะคะ มีโทรศัพท์มือถือรวมกันถึง 1,250 เครื่อง
1,200 กว่าเครื่อง แค่2ฟาร์ม
ใช่ค่ะ แล้วโทรศัพท์พวกนี้ไม่ได้ตั้งไว้เฉยๆนะคะ แต่เอาไว้ใช้สำหรับควบคุมบัญชีโซเชียลมีเดียปลอมจำนวนมหาศาลเลย
เท่าไหร่ครับ ประมาณ
ประมาณ 76,000 บัญชีค่ะ
76,000 บัญชีจากโทรศัพท์พันกว่าเครื่อง
ใช่ค่ะ เพื่อใช้สร้างตัวตนปลอม แล้วก็เข้าถึงเหยื่อได้ในวงกว้างมาก
โห นี่มันแสดงให้เห็นถึงการลงทุนการวางแผนที่เป็นระบบมาก ๆ เลยนะครับ มันไม่ใช่การฉ้อโกงธรรมดาแล้วจริงๆ
ๆ ไม่ใช่เลยค่ะ
แล้วมีเทคนิคเชิงจิตวิทยาอะไรที่น่าสนใจไหมครับที่เขาใช้กัน
มีค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือมีเอกสารภายในของ Prince Group ที่ถูกเปิดเผยออกมานะคะ ในเอกสารเนี่ยมีการให้คำแนะนำกับพนักงานที่ทำหน้าที่หลอกลวงด้วยซ้ำ
แนะนำว่ายังไงครับ
อย่างเช่นมีคำแนะนำว่าไม่ควรใช้รูปโปรไฟล์ของผู้หญิงที่สวยเกินไปอะค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะเขาบอกว่ามันอาจจะทำให้ดูไม่น่าเชื่อถือ หรือดูเหมือนบัญชีปลอมได้ง่ายเกินไป
อ๋อ
ควรจะใช้รูปที่ดูธรรมดาธรรมดา ดูสมจริง เพื่อให้สร้างความไว้วางใจกับเหยื่อได้ง่ายขึ้น
โอ้โห ละเอียดถึงขั้นกำหนดเลยว่ารูปโปรไฟล์ควรเป็นแบบไหน
ใช่ค่ะ นี่แสดงให้เห็นเลยว่าเขาพยายามจะทำให้การหลอกลวงมันดูแนบเนียนแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดจริง
นี่คือความใส่ใจในรายละเอียดของการก่ออาชญากรรมที่น่าขนลุกมากครับ แต่เรื่องที่ผมว่ามันน่าสะเทือนใจ แล้วก็เลวร้ายยิ่งกว่าการเสียเงินทองอีก ก็คือประเด็นเรื่องการบังคับใช้แรงงานที่บอกว่ามันเชื่อมโยงกับศูนย์ปฏิบัติการพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่คือด้านที่ต้องบอกว่ามืดมนแล้วก็โหดร้ายที่สุดของเครือข่ายนี้เลยค่ะ ตามข้อกล่าวหานะคะ เครือข่ายนี้ไม่ใช่แค่จ้างคนมาทำงานหลอกลวงเฉยๆ แต่มีการค้ามนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ค้ามนุษย์เลย
ใช่ค่ะ มีการกักขังคนงานเอาไว้ในศูนย์ปฏิบัติการเหล่านั้น ในสภาพที่แบบเลวร้ายมาก เหมือนคุกเลยค่ะ แล้วก็บังคับให้พวกเขาทำการหลอกลวงทางออนไลน์ โดยมีการข่มขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายหรือทรมาน ถ้าทำไม่ได้ตามเป้าหรือถ้าพยายามหลบหนี
โหดร้ายมาก แล้วคนงานเหล่านี้เข้ามาจากไหนกันครับ ทำไมถึงตกไปอยู่ในสภาพแบบนั้นได้
ส่วนใหญ่มักจะเป็นชาวต่างชาติค่ะ อาจจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านของกัมพูชา หรือบางทีก็มาจากประเทศที่ไกลออกไปเลยก็มี
ครับ
พวกเขาเนี่ยถูกล่อลวงมาด้วยข้อเสนองานที่ดีเกินจริงอะค่ะ เช่นบอกว่าจะให้มาทำงานบริการลูกค้า งานไอทีหรืองานแปลภาษาเงินเดือนสูง
อ๋อ หลอกมาทำงานก่อน
ๆ ใช่ค่ะ แต่พอมาถึงปุ๊บ ก็ถูกยึดพาสปอร์ต ถูกกักขัง แล้วก็ถูกบังคับให้ทำงานในขบวนการหลอกลวงนี้แทน กลายเป็นเหยื่อซ้อนเหยื่อไปอีกที
น่าสงสารมากครับ แล้วมีใครจากทางการที่ออกมายืนยันความโหดร้ายนี้ไหมครับ
มีคำกล่าวที่ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ จากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐ ผู้ช่วยอัยการสูงสุดฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติ ชื่อจอห์น เอไอเซนเบิร์กนะคะ เขาได้กล่าวถึง Prince Group ว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมที่สร้างขึ้นบนความทุกข์ทรมานของมนุษย์
A criminal enterprise built on human suffering.
ใช่ค่ะคำพูดนี้มันสะท้อนภาพความเลวร้ายได้ชัดเจนมาก ว่าผลกำไรมหาศาลเหล่านี้มันแลกมาด้วยอะไร
แล้วมีหลักฐานอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่มาสนับสนุนข้อกล่าวหานี้
มีรายงานจากองค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Amnesty International ค่ะ เขาได้ทำการสืบสวนแล้วก็เชื่อมโยงบริษัทในเครือของ Prince Group อย่างเช่น Jin Bai Group แล้วก็ Golden Fortune Resorts เนี่ย เข้ากับการใช้แรงงานบังคับ แล้วก็การทรมานที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในศูนย์หลอกลวงที่กัมพูชา
อืม
รายงานพวกนี้ก็ยิ่งช่วยตอกย้ำ แล้วก็ให้ภาพที่ชัดเจนมากขึ้น เกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่ที่โหดร้ายของคนงานเหล่านั้นค่ะ
ฟังแล้วมันน่าหดหู่มากนะครับ ที่อาชญากรรมไซเบอร์ อาชญากรรมทั้งการเงิน มันมาบรรจบกับการค้ามนุษย์ การละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงขนาดนี้ แล้วเงินมหาศาลที่ได้มาจากการกระทำอันเลวร้ายพวกนี้แหละครับ พวกเขาเอาไปทำอะไรกันบ้าง การฟอกเงินมันเกิดขึ้นยังไง
เงินที่ได้มาเยอะขนาดนั้นก็ต้องหาทางทำให้มันดูถูกกฎหมาย หรือไม่ก็เอาไปใช้จ่ายเพื่อปรนเปรอชีวิตตัวเองนะคะ มีรายงานว่าเงินพวกนี้ถูกนำไปใช้จ่ายอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยมาก
เช่นอะไรบ้างครับ
ตั้งแต่การเดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว การไปพักผ่อนในที่หรูๆ การซื้อของแพงๆ อย่างนาฬิกาแบรนด์เนม หรือแม้กระทั่งงานศิลปะหายากค่ะ มีการระบุถึงขั้นว่า มีการไปซื้อภาพวาดของพิคาโซจากการประมูลในนิวยอร์กซิตี้ด้วย
ซื้อพิกัสโซเลย
ใช่ค่ะ
นอกจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้ว การลงทุนเพื่อฟอกเงินก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญใช่ไหมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มันไปเชื่อมโยงกับสหราชอาณาจักร
ถูกต้องเลยค่ะ นี่เป็นจุดที่ทำให้สหราชอาณาจักรเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรงเลย มีข้อมูลนะคะว่านายเฉินจื้อแล้วก็เครือข่ายของเขาเนี่ยได้ใช้บริษัทที่ไปจดทะเบียนในดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องการรักษาความลับทางการเงินอย่างหมู่เกาะ British Virgin หรือ BVI นะคะ
อ๋อ BVI ที่เรารู้จักกัน
ใช่ค่ะ ใช้เป็นเครื่องมือในการนำเงินเข้ามาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในสหราชอาณาจักร โดยเฉพาะในลอนดอนค่ะ
ทำไมต้องลอนดอนครับ
เพราะลอนดอนเป็นศูนย์กลางทางการเงิน แล้วก็มีตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่มาก แล้วก็มีสภาพคล่องสูงค่ะ
การลงทุนในอสังหาที่ลอนดอนนี่มันมีขนาดใหญ่แค่ไหนครับ พอจะระบุได้ไหม
กระทรวงการต่างประเทศของ UK นะคะเขาออกมาระบุเลยว่า เครือข่ายนี้มีความเชื่อมโยงกับอสังหาริมทรัพย์มากถึง 19 แห่งในลอนดอนค่ะ
10 ครั้งแห่ง
ใช่ค่ะ ตัวอย่างที่ถูกพูดถึงแล้วก็น่าสนใจนะคะ ก็คือมีอาคารสำนักงานแห่งหนึ่งมูลค่าเกือบ100 ล้านปอนด์อยู่ในย่านธุรกิจสำคัญเลย
100 ล้านปอนด์
ค่ะ แล้วก็มีคฤหาสน์หรูในลอนดอนเหนือมูลค่าอีก 12 ล้านปอนด์แล้วก็ยังมีแฟลตหรือห้องชุดอีก 17 ห้อง
โห เยอะมาก
การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์มูลค่าสูงๆ แบบนี้ มันเป็นช่องทางที่นิยมมากในการฟอกเงินนะคะ เพราะว่ามันสามารถซุกซ่อนความเป็นเจ้าของที่แท้จริงได้ค่อนข้างง่าย
อืม
แล้วมูลค่าของทรัพย์สินมันก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นด้วย มันก็เลยทำให้เงินสกปรกเนี่ยกลายเป็นสินทรัพย์ที่ดูมั่นคง แล้วก็ถูกกฎหมายได้ในที่สุด
เห็นภาพเลยครับว่าเงินสกปรก มันไหลจากศูนย์หลอกลวงที่กัมพูชา ผ่านบริษัทบังหน้าอย่างที่ BVI แล้วก็มาสู่ใจกลางกรุงลอนดอนได้ยังไง
ใช่ค่ะ
มันซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันข้ามประเทศจริง ๆ นะครับ ทีนี้มาถึงการตอบโต้จากทางการบ้าง ความร่วมมือระหว่างสหรัฐกับสหราชอาณาจักรในเคสนี้ มันมีลักษณะอย่างไง และแต่ละประเทศเขาดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างครับ
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ของความร่วมมือระหว่างประเทศในการต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติ ฝั่งสหรัฐนะคะ นอกจากจะยึด Bitcoin ล็อตใหญ่มูลค่า 1.4 หมื่นล้านดอลลาร์ไปแล้วเนี่ย
ครับ
เขายังได้ดำเนินการตั้งข้อกล่าวหาทางอาญากับนายเฉินจื้อ แล้วก็ทำการคว่ำบาตร Prince Group อย่างเป็นทางการ ซึ่งการคว่ำบาตรเนี้ยมันส่งผลกระทบต่อการทำธุรกรรมทางการเงิน แล้วก็การดำเนินธุรกิจของกลุ่มนี้อย่างมากเลยค่ะ
และทางฝั่งสหราชอาณาจักรล่ะครับ มีบทบาทอะไรบ้าง โดยเฉพาะเมื่อพบว่ามีเงินมาลงทุนในอสังหาในประเทศตัวเองเยอะขนาดนี้
UK ก็ดำเนินการอย่างแข็งขันเลยค่ะ มีการอายัดทรัพย์สินที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายนี้ โดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ทั้ง 19 แห่งในลอนดอนที่ว่าไป
อายัดหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังได้ประกาศคว่ำบาตรหรือ sanctions ต่อนายเฉินจื้อ แล้วก็บริษัทที่เกี่ยวข้องอีก 4 แห่งด้วยกัน
มีใครบ้างครับนอกจาก Prince Group
นอกจาก The Prince Group แล้วนะคะ ก็มี Jinbei Group Golden Fortune Resorts World แล้วก็ BuyX Exchange ค่ะ ซึ่งอันหลังนี้เป็นแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโตที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนรู้เห็นด้วย
อ๋อ คว่ำบาตรแพลตฟอร์มคริปโตด้วย
ใช่ค่ะ การคว่ำบาตรนี้หมายถึงอะไร หมายถึงการอายัดทรัพย์สินทั้งหมดที่อยู่ในสหราชอาณาจักร แล้วก็ห้ามไม่ให้บุคคลหรือนิติบุคคลใด ๆ ใน UK เนี่ย ไปทำธุรกรรมกับคนที่ถูกคว่ำบาตรเหล่านี้
เท่ากับเป็นการตัดนายเฉินจื้อออกจากระบบการเงินของ UK ไปเลยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ ตัดขาดเลย
การดำเนินการร่วมกันแบบนี้คงส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเครือข่ายนี้นะครับ มีคำกล่าวจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ UK ที่สะท้อนถึงความตั้งใจในการปราบปรามเรื่องนี้ไหมครับ
มีค่ะ มีคำกล่าวที่น่าสนใจจากรัฐมนตรีต่างประเทศเงาของสหราชอาณาจักรในขณะนั้นนะคะ คือคุณอีเวตคูเปอร์ เขากล่าวไว้ว่า เครือข่ายนี้เนี่ยทำลายชีวิตผู้เปราะบาง และในขณะเดียวกันก็กว้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ในลอนดอน เพื่อฟอกเงินที่ได้มา
อืม ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ย้ำว่า สหราชอาณาจักรได้ดำเนินการอย่างเด็ดขาด ร่วมกับพันธมิตรสหรัฐ เพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามข้ามชาติรูปแบบใหม่นี้ ปกป้องสิทธิมนุษยชน และกวาดล้างเงินสกปรกออกจากประเทศ
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีลอร์ดแฮนเซนซึ่งเป็นรัฐมนตรีที่ดูแลด้านการต่อต้านการฉ้อโกงของ UK โดยตรงเลยนะคะ ก็กล่าวเสริมในทำนองเดียวกันว่า นักต้มตุ๋นเหล่านี้จ้องเล่นงานผู้ที่เปราะบางที่สุดในสังคม และเราจะไม่ยอมทนต่อพฤติกรรมเช่นนี้
แสดงให้เห็นถึงท่าทีที่แข็งกร้าวมากๆของรัฐบาล UK นะครับ
ใช่ค่ะ
ความร่วมมือดูเข้มแข็งมาก แต่สุดท้ายแล้ว แม้จะมีการจับกุมยึดทรัพย์ คว่ำบาตรไป ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับเหยื่อจริง ๆ เนี่ย มันยากที่จะเยียวยาใช่ไหมครับ ความเสียหายมันลึกซึ้งแค่ไหนอะ
ผลกระทบต่อเหยื่อต้องบอกว่ามันรุนแรงแล้วก็หลากหลายมิติมากๆค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องการสูญเสียเงินออมที่บางคนอาจจะเก็บมาทั้งชีวิตนะคะ แต่มันยังรวมถึงความเสียหายทางจิตใจด้วย
ครับ
ความรู้สึกว่าถูกทรยศหักหลัง การสูญเสียความไว้วางใจในตัวคนอื่น บางรายอาจจะถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวเลยก็มี ชีวิตครอบครัวพังทลาย หรือเกิดปัญหาสุขภาพจิตตามมาได้อีก
อืม
การหลอกลวงในระดับอุตสาหกรรมแบบนี้มันสร้างเหยื่อจำนวนมหาศาลจริง ๆ ค่ะ กระจายไปทั่วโลกเลย รวมถึงในสหราชอาณาจักรเองด้วย
และมีกลวิธีเฉพาะอะไรที่ทำให้เหยื่อยิ่งเจ็บปวดเป็นพิเศษไหมครับ
นอกจากการหลอกลงทุนทั่วไปแล้วนะคะ กลวิธีที่ต้องบอกว่าสร้างความเจ็บปวดทางใจอย่างมากเลย คือการใช้ romance scam หรือการหลอกให้รักเข้ามาผสมผสานด้วยค่ะ
อ๋อ มีเรื่องรักๆ ใคร่ๆ มาเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ เครือข่ายพวกนี้จะสร้างตัวตนปลอมขึ้นมา อาจจะในแอปหาคู่หรือโซเชียลมีเดีย แล้วใช้เวลาค่อยๆ สร้างความสัมพันธ์ทางใจกับเหยื่อทำให้เหยื่อรู้สึกผูกพัน รู้สึกรัก รู้สึกไว้วางใจมากๆ ก่อนที่จะค่อยๆ ชักชวนให้ลงทุน หรือหลอกให้โอนเงินไปให้
โห เล่นกับความรู้สึก
ใช่ค่ะ การหักหลังความรู้สึกแบบนี้มันทำลายจิตใจเหยื่ออย่างรุนแรงมากจริง ๆ
ฟังดูแล้วเป็นเครือข่ายอาชญากรรมที่น่ากลัวจริง ๆ ครับ ทั้งความซับซ้อนของกลไก การใช้เทคโนโลยี ความโหดร้ายในการบังคับใช้แรงงาน แล้วก็ความสามารถในการฟอกเงินข้ามชาติ มันสะท้อนปัญหาใหญ่ ๆ ในยุคดิจิทัลของเราจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ กรณีนี้เป็นเหมือนภาพย่อส่วนของความท้าทายหลาย ๆ อย่างที่เรากำลังเผชิญกันอยู่เลยนะคะ ทั้งเรื่องอาชญากรรมไซเบอร์ที่มันพัฒนาไปไกลมาก การใช้เทคโนโลยีอย่างคริปโตเคอเรนซีในทางที่ผิด
ครับ
การที่มันไปเชื่อมโยงกับการค้ามนุษย์ได้อย่างน่าตกใจ แล้วก็ความยากลำบากในการกำกับดูแล แล้วก็บังคับใช้กฎหมายในโลกที่มันไร้พรมแดนแบบนี้
เอาละครับ เราก็ได้เจาะลึกกันไปหลายแง่มุมพอสมควรแล้วนะครับ ตั้งแต่เรื่องการยึดทรัพย์ครั้งประวัติศาสตร์ ไปจนถึงกลไกอันซับซ้อนแล้วก็ผลกระทบอันเลวร้าย ลองมาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องนี้กันอีกสักครั้งดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ ประเด็นสำคัญที่เราได้จากการคุยกันครั้งนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือขนาดของการยึดทรัพย์สินดิจิทัลที่มันแสดงให้เห็นว่าอาชญากรรมคริปโตเนี่ยมันมีมูลค่าความเสียหายสูงอย่างไม่น่าเชื่อจริง ๆ
ครับ ประเด็นแรกคือขนาด
ประเด็นที่ 2 คือความเชื่อมโยงที่น่าตกใจแล้วก็เศร้าใจมากๆ ระหว่างอาชญากรรมไซเบอร์ การใช้คริปโต กับการบังคับใช้แรงงาน การค้ามนุษย์ ซึ่งมันตอกย้ำด้านมืดของการแสวงหาผลกำไรแบบไม่สนอะไรเลย
เชื่อมโยงกับแรงงานทาส
ใช่ค่ะ ประเด็นที่ 3 คือความสำคัญอย่างยิ่งยวดของความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ พออาชญากรรมแบบนี้มันข้ามพรมแดนไปหมดแล้ว การทำงานร่วมกันเท่านั้นถึงจะพอต่อกรได้
ความร่วมมือระหว่างประเทศสำคัญมาก
และสุดท้ายค่ะ คือบทบาทของตลาดที่ดูเหมือนจะถูกกฎหมาย อย่างเช่น ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย ที่มันกลายเป็นช่องทางสำคัญในการฟอกเงินสกปรกเหล่านี้ ซึ่งนี่ก็เป็นความท้าทายที่ต้องจัดการต่อไปค่ะ
อสังหากับการฟอกเงิน เป็นประเด็นที่ซับซ้อนและก็น่ากังวลจริง ๆ ครับ ก่อนจะจากกันวันนี้เราอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักเล็กน้อยนะครับ ที่มันต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันไป เพื่อให้ ได้นำไปขบคิดกันต่อ
ค่ะคำถามแรกที่น่าคิดนะคะก็คือ แม้ว่าจะมีการยึดทรัพย์ครั้งใหญ่ขนาดนี้ก็จริงแต่ธรรมชาติของคริปโตเคอเรนซีเองที่มันเน้นความเป็นส่วนตัวแล้วก็ไร้ศูนย์กลางเนี่ยมันยังคงเป็นความท้าทายอย่างยิ่งยวดเลยนะคะ ต่อการติดตามตรวจสอบ แล้วก็ควบคุมเพื่อป้องกันการนำไปใช้ในทางที่ผิด จริง ๆ แล้วเรามีเครื่องมือหรือแนวทางที่จะรับมือกับความท้าทายนี้ได้ดีกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนกันแน่
ครับ เป็นคำถามที่ดีมาก คำถามต่อมาที่เชื่อมโยงกับด้านมืดที่เราคุยกันไปก็คือ เราพอจะประเมินได้ไหมครับว่า ขอบเขตที่แท้จริงของไอ้ศูนย์หลอกลวงที่ใช้แรงงานทาสในลักษณะนี้เนี่ย มันมีอยู่มากน้อยแค่ไหนทั่วโลก มันอาจจะซ่อนอยู่ในมุมอื่น ๆ ที่เรายังไม่รู้อีกหรือเปล่า แล้วเราจะพัฒนากลยุทธ์อะไรได้บ้าง ที่จะมีประสิทธิภาพจริง ๆ ในการต่อสู้กับปัญหาการค้ามนุษย์ในยุคดิจิทัล ที่มันเกี่ยวพันกับการหลอกลวงออนไลน์แบบนี้
และคำถามสุดท้ายซึ่งสำคัญมาก ๆสำหรับอนาคตเลยนะคะ ก็คือกรณีนี้มันตอกย้ำความจำเป็นเร่งด่วนในการสร้างกรอบการกำกับดูแลพวกแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็ตลาดคริปโตเคอเรนซีในระดับโลก ยังไงบ้าง การกำกับดูแลที่ว่าเนี่ยควรจะมีหน้าตาแบบไหน ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศในระดับไหนถึงจะสามารถป้องกันแล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติที่มันซับซ้อนแล้วก็ปรับตัวเร็วมากๆ แบบนี้ได้อย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ
เป็นคำถามใหญ่ ๆ ที่ยังไม่มีคำตอบง่าย ๆ เลยนะครับ แล้วก็คงต้องติดตามความคืบหน้าแล้วก็หาทางออกร่วมกันต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการเจาะลึกข้อมูลของเรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ